สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงในไตรมาสสองนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ไตรมาสสองนะคะก็คือเมษาถึงมิถุนายนนะคะ เมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในไตรมาสสองนี้ของปีหกแปดนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร ในไตรมาสสองนี้ ว้าว สามเหรียญนะคะ การเงินก็มานะคะ ใบแรกเลยนะคะ เดท หกดาบ สามถ้วย The Hermit เด็กถือเหรียญ สามราศีนะคะ ราศีนี้ราศีที่สามแล้วนะคะ เด็กเหรียญนะคะ มาทุกราศีเลยนะคะ ว้าว เก้าเหรียญ ว้าว The Emperor สิบดาบ ขออภัยสรุปนะคะ ขออภัยนะคะ เจ็ดเหรียญ การเงินความมั่นคงของคุณนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ สามเหรียญนะคะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการพูดคุยติดต่อดีลงานดีลธุรกิจกันนะคะ แลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะคะ มีคนมาติดต่อธุรกิจกับคุณนะคะ ธุรกิจของคุณ อ่า เหมือนไปได้สวยนะคะ ในไตรมาสสองนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของ การเงินและก็การงานนะคะ จะมีคนมาติดต่อธุรกิจกับคุณนะคะ แล้วก็สถานการณ์ทั่วไปนะคะ เป็น The Death คุณจะได้จบบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวที่มันไม่ดี เรื่องที่มันไม่ดีจะจบสิ้นลงนะคะ เรื่องที่มันไม่ดีจะจบสิ้นลง และอาจจะเป็นการเริ่มต้นวงจรใหม่นะคะ เริ่มต้นวงจรที่ดีใหม่นะคะ หกไม้เท้า เออ หกดาบนะคะ ปัญหาต่างๆใดๆนะคะ จะคลี่คลายนะคะ ค่อยๆคลี่คลายแล้วก็จบลงนะคะ เป็น The Death นะคะ ในเรื่องของเราเรื่องราวปัญหาต่างๆนะคะ แล้วชีวิตของคุณนะคะ เห็นไหมคะ จะมีแสงพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาสู่คุณอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเรื่องร้ายๆได้ผ่านพ้นไปนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่ดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสกว่าเดิมนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ จะจบสิ้นลงนะคะ แต่ว่ามีไพ่ The Death นะคะ ยังไงขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ อดีตที่ผ่านมา มีทั้งมีความสุข แล้วก็อยากอยู่กับตัวเองนะคะ มันเหมือนคนสองอารมณ์เลยนะคะ บางทีคุณก็แบบสนุกสนานร่าเริงกับเพื่อนของคุณนะคะ แต่ว่าบางทีคุณก็เป็น introvert นะคะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้ชีวิตเงียบๆ อยากใช้ความคิดนะคะในการ อ่า อาจจะในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจก็ตามนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ อยากที่จะเรียนต่อ คุณมีเกณฑ์ที่จะเรียนต่อได้ถึงระดับปริญญาโทเลยทีเดียวนะคะ เหมือนคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะ ไพ่ อนาคตของคุณนะคะ ไพ่อนาคตของคุณ อ่า เด็กถือเหรียญนะคะ การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงิน อาจจะ ได้เงินก้อน แต่ว่าอาจจะเป็นก้อนไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นเพราะว่าเป็นไพ่เด็กนะคะ แต่ว่า เก้าเหรียญอยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ คุณคาดหวังที่จะได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ขอแค่คุณมีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ เหมือน The The Emperor นะคะ หรือไม่ก็ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาจะมา support คุณนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นพี่เป็นพ่อของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนอายุห่างกับคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นหรือว่าตำแหน่งห่างจากคุณมากๆก็ได้นะคะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นนะคะ ยังไงขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ The Emperor นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแน่นอน ในเรื่องของธุรกิจแน่นอน คุณมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของกิจการ จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ได้เป็นระดับหัวหน้างานเลยทีเดียวนะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ The Death เดี๋ยวแม่หมอเอาไพ่อันนี้ก่อน สิบดาบ The Death หก หกดาบนะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น เป็นไพ่ของสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ เรื่องราวปัญหาต่างๆนะคะ จะจบสิ้นลง เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณเจ็บปวดนะคะ คุณเจ็บปวดอย่างหนักหน่วงมาแล้วนะคะ แล้วถึงคราวสิ้นสุดในเรื่องของการเจ็บปวด ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ปัญหาต่างๆจะจบสิ้นลงนะคะ จะจบสิ้นลง แล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับใครที่ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเปิดร้าน คุณอาจจะทำธุรกิจค้าขายต่างๆนะคะ หรือไม่ก็การงานก็ตามนะคะ คุณธุรกิจของคุณนะคะ ได้ออกดอกออกผลให้คุณได้เชยชมนะคะ คุณเฝ้ามอง ผลผลิตของคุณนะคะ อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ ได้เงินก้อนนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ขอแค่คุณขยันอดทนนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ คุณการเงินของคุณดีขึ้นแน่นอน แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะไพ่เหรียญ ชาวราศีมีนนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินมากๆ มันจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ แม่หมอยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ขอให้คุณขยันนะคะ การเงินของคุณนะคะ อาจจะดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ผลกำไรต่างๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้ชาวราศีมีนนะคะมีความสุขความสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ปรารถนานะคะ มีการเงินที่ดีการงานที่ดีความรักที่ดีสุขภาพที่ดีแข็งแรงมีชีวิตที่ดีในทุกๆวันมีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกๆวันขอให้เป็นวันดีๆนะคะของชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ